ปังไม่ไหว ใหม่ ดาวิกา ขึ้นแท่นเป็นนางเอก เอ็ม วี คนใหม่ของ มาร์ค ต้วน อากาเซ่เตรียมกรี๊ดพร้อมกันวันที่หนึ่งกันยายนนี้บอกเลยว่าเคมีดีมาก เตรียมคัมแบ็กต้อนรับเดือนเกิดของตัวเองแล้ว สำหรับหนุ่มหล่อสุดฮอตขวัญใจอากาเซ่ มาร์ค ต้วน ที่เตรียมพร้อมปล่อยซิงเกิลใหม่ Everyone Else Fades โดยจะปักหมุดปล่อยมิวสิกวิดีโอให้แฟนๆ ทั่วโลกได้รับชมกันในวันที่หนึ่งกันยายนนี้แต่งานนี้บอกเลยว่าแค่เห็น เอ็ม วี ก็ปังแล้ว โดยมาร์คได้โพสต์ภาพโปรโมทลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอดมาร์คตวนพร้อมระบุแคปชั่นว่า Everyone Else Fades Concept Photo เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ยี่สิบเก้านาฬิกาหนึ่งนาที ศูนย์จุดสองสาม หนึ่งสอง เอ เอ็ม อี ที งานนี้อากาเซ่ต่างจับตาดูกันว่านางเอก เอ็ม วี จะเป็นใคร แต่เสียงส่วนใหญ่ก็พากันปักไปที่ตัวแม่แห่งวงการบันเทิงไทยอย่าง ใหม่ดาวิกา เพราะไม่ว่าจะมุมไหนก็ชี้กันแบบชัดๆเลยว่าเป็นสาวใหม่แน่นอน ที่จะได้มาประคบคู่กับพี่มาร์คของอากาเซ่ ล่าสุด มาร์ค ต้วน ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมสตอรี่ เฉลยว่านางเอก เอ็ม วี ที่อากาเซ่ต่างทายคือ ใหม่ ดาวิกา พร้อมระบุข้อความว่า Special Thanks to at Devika for being part of this ทางด้านของสาว ใหม่ ดาวิกา ก็ได้ออกมาโพสต์เผยความรู้สึกผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว แอทเดวิกา โดยเธอรู้สึกยินดีที่ได้ร่วมงานกับมาร์คและทีมงานว่า สนุกมากที่ได้มาร่วมงานกับมาร์คและทีมงานของมาร์คทุกคน ดูแลใหม่ดีมากๆ น่ารักสุดๆ คอยถามเสมอว่าใหม่โอเคไหม และที่สัมผัสได้ก็คือความเก่งของมาร์ค เพราะเขาคุมและใส่ใจทุกรายละเอียด เค อาดูรักงานของเขามาก ปลอเลี้ยงอาหารเยอะมาก